สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru นะครับพร้อมกับการรีวิว นี่แหละครับ กล่องสุ่ม จากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับลองดูนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะให้ดูนะทั้งหมดสามกล่อง กล่องหนึ่งที่ผมไปดูรีวิวช่องอื่นมาก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นนะครับ บางที่ถึงกับร้อย สองร้อยกว่าบาทแต่ผมได้มาในราคา หนึ่งร้อยสิบบาทวันนี้เราจะมาดูว่าในกล่องสุ่มนะครับ จากประเทศจีนนะครับ ไม่มีตัวอักษรไทยมีแต่อักษรจีน นะครับผมจะมาแกะให้ดูทั้งหมดสามกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างในหนึ่งกล่อง นะครับมันจะคุ้มไหม สำหรับผมหนึ่งร้อยสิบบาทมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาลองชมนะครับเริ่มที่กล่องที่หนึ่งเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวขอปรับกล้องลงแป๊บ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ นี่กล่องที่หนึ่ง เดี๋ยวขอแกะ นะครับ แกะด้านไหนเอ่ย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ อยากได้ซาวแบบ อือหือซาวแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นซะหน่อย นี่กล่องแรกนะครับกล่องแรกกล่องละหนึ่งร้อยสิบบาทผมเพิ่งไปได้มาจากเมกาสะพานเหล็กนะครับแต่ผมไปดูคลิปคนอื่นก็ราคาแตกต่างกันนะครับ Shopee กับ Lazada มีขาย แล้วพอเราเปิดมานะครับอ่าปามปามข้างในจะมีกล่องอีกหนึ่งกล่อง นะครับยังไม่ได้ดูดูว่ามีอะไรเลย ปึ๊บอ่ากล่องที่หนึ่งจะมีอะไรบ้าง เปิดด้านไหนหนอ โอเคเปิดด้านนี้ อ่าท่านผู้ชมจะยังไม่เห็นแต่ผมเห็นแล้ว เหมือนกับของคนอื่นเลยครับ อันแรกเริ่มจากอันนี้ก่อน อ่าทุกกล่องน่าจะมีนะครับเป็น ถ้วยแก้วนะครับแก๊สครับ นะครับ เป็นรูปของ เนซึโกะเหมือนกับของทุกคนเลยชิ้นที่หนึ่ง นะครับ เนซึโกะอันที่สองนะครับในนี้ก็จะเป็น wristband สีเหลืองนะครับ wristband สีเหลือง ของ เซนอิตสึนะครับ wristband สีเหลือง ต่อไปชิ้นต่อไปเป็น เข็มกลัดครับเข็มกลัดทันจิโร่ ชิ้นที่สามแล้วนะครับ ต่อไปชิ้นที่สี่เป็น โอเคเป็นสมุดนะครับเป็นสมุด สมุดภาพ นะครับก็จะมีทันจิโร่นะครับมี สมุดภาพสีก็สวยครับสีสวย โอเค ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าเป็น ไม้บรรทัดนะครับ ไม่รู้จากดาบพิฆาตอสูรไหม ชิ้นที่หกเป็น greeting card นะครับ greeting card มีสองอัน ต่อไปเป็น อะไรครับเนี่ย เป็น โปสการ์ดครับโปสการ์ด แล้วก็สุดท้ายเป็น รูปนี้ครับ แสดงว่ากล่องกล่องที่หนึ่งนี่ fail มากนะครับเพราะว่า ดูมีราคาหน่อยก็จะเป็นแค่ขวดแก้วเนซึโกะ อ่านี่กล่องที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีหลังว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเก็บ รู้สึกว่ากล่องที่หนึ่งนี่ fail มากเลย อืมอืมอืม ต่อไปกล่องที่สองขอเก็บ เก็บก่อนวางข้างล่าง มาดูกล่องที่สองสิ รู้สึกว่า ของข้างในนะครับจะเป็น ของที่ส่วนมากจะเน้นเป็นที่กระดาษนะครับถ้า ถ้าเราไปซื้อเฉพาะคงไม่ซื้อนะครับ เขาเลยต้องทำแล้วมาใส่อย่างนี้ให้ มาดูกล่องที่สอง เริ่มต้นปามปาม ไม่แตกต่างครับ เริ่มต้นที่ขวด ถ้าใครจะซื้อมาสุ่มก็ ทำใจด้วยนะครับ ขวด น้ำเนซึโกะ แล้วก็เหมือนเดิมครับชิ้นที่สอง wristband สีขาว ต่อมาเข็มกัดทันจิโร่ เป๊ะเลยครับ แล้วก็ สมุดภาพ เหมือนกัน ต่อมา ที่คั่นหนังสือครับ รูปอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็โปสการ์ด นะครับโปสการ์ด greeting card ร้อยสิบ นี่ขนาดผมซื้อแค่ร้อยสิบผมยังเสียดายเงินเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พับได้ ถ้าขายคงไม่ถึงบาทหรอก ก็ หมดนี่ผมว่าไม่น่าจะถึง ห้าสิบ อันที่สอง ต่อไปกล่องที่สามจะมีอะไรแตกต่างไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าไม่มีก็ ปึ๊บ มาดูสิ เผื่อใครตัดสินใจจะไปซื้อ ปึ๊บมา ขอชมสิว่าจะมีอะไรแตกต่างไหม พึบ โอ้โห อย่าว่าแต่แตกต่างเลย มาอีกขวดละ นิซึโกะ เป็นขวดแก้วนะครับ แล้วก็ wristband ทีนี้เป็นสีน้ำเงินละ จะครบทุกสีละ ตามมาด้วยเข็มกลัดทันจิโร่ สมุด ภาพ ก็จะมีอ่ะมาดูกันมีทันจิโร่ครับทันจิโร่ กำลังใช้ปานวาลีอันนี้ก็ทันจิโร่ครับ เนซึโกะ มาดูครับ ตัวนี้จำไม่ได้ละเปิดมาเรื่อยๆเลย โอเคเหมือนเดิม มี อะไรก็ไม่รู้ที่คั่นหนังสือ มี มา ทันจิโร่กับเนซึโกะ เป็น greeting card แล้วก็เป็นโปสการ์ด ไม่ต้องดูเยอะหรอกดูแล้วเจ็บใจ โอ้นี่ครับหมดครับ ไม่มีอะไรเลย นี่คือแค่ผมสั่งมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเอ้ยหนึ่งร้อยสิบ บาทที่ถูกเพราะว่าผมไปซื้อที่ร้านเองเขาขายราคาส่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีผมได้มั้ง สามกล่องนี่ทั้งหมดก็สามร้อยนะครับสามร้อยบาท สามร้อยบาทได้ขวดมา สามขวดโอ้ no เข็มกลัดทันจิโร่มาสามชิ้น รูปเดียวกันด้วย wristband หนึ่งเส้น wristband เดี๋ยวนะครับ wristband มีสามสี เหมือนกันเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอเวลาไปทำใจสักแป๊บนะครับ สำหรับกล่องสุ่ม ดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่ซื้อมาแบบชนิดถูกด้วยนะเนี่ย ผมซื้อมาหนึ่งร้อยสิบบาท ก็คงมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาแกะดูอีกถ้ามันยังเหมือนเดิมอีกก็บ๊ายบายกันครับเดี๋ยว คลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้อย่ากดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะเอามาเปิด อีกว่ามันจะแตกต่างจากนี้ไหม นะจะแก้แค้น สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ